คนที่ใช่หน้าตาเป็นแบบไหน หลายครั้งหลายหน เวลาเจ้าของกิจการมาถามผมพี่นั่นทำยังไงให้เรามีคนที่ใช่ คนที่ใช่มันหน้าตาเป็นแบบไหน ไว้หนวดไหมใส่แว่นไหมหรือมันหน้าตาเป็นยังไง จริง ๆ แล้วก็ สิ่งที่ผมอยากจะบอกคือ วันนี้เราต้องกลับมาแยก หลายคนเวลากลับมาถามคำว่าคนที่ใช่เนี่ย ผมอยากจะถามคือนิสัยใช่หรือว่าทักษะใช่ หลายคนก็จะตอบไปบ้างว่านิสัยจะบ้างบางคนก็ตอบว่าทักษะบ้าง ผมมีหนึ่งคำถามครับ พวกเราคิดว่าวันนี้ระหว่างนิสัยกับทักษะอะไรเปลี่ยนแปลงยากมากกว่ากัน โอ้โหอันนี้ไม่ต้องตอบเลยนะนิสัยแน่นอนเนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยคำว่าคนที่ใช่ครับ ผมมองว่านิสัยเป็นเรื่องที่สำคัญ บางคนองค์กรเป็นองค์กรที่สนุกสนาน เคลื่อนที่ว่องไว มีความทุ่มเทในการตั้งใจทำงาน น้องคนนี้มานั่งเสื่องเสื่องซึมซึมผมว่าอย่างเงี้ย ผมอ่านออกเลยว่าไม่รอดเนาะเฮ้ย บางองค์กรแบบเป็นคนที่แบบมีความรอบคอบนู่นนี่นั่นทำงานทุกอย่างไม่ค่อยมีผิดมีเพี้ยนตรวจแล้วตรวจอีกอะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งนี้เป็นสิ่งที่สำคัญมากๆ คนแต่ละคนเนี่ยที่เป็นคนที่ใช่หรือว่าคนที่ไม่ใช่เนี่ยมันไม่ได้หมายถึงว่าเขาเป็นคนที่ดีหรือเป็นคนที่แย่นะ เพียงแต่ว่าคนที่ใช่คือคนที่แมชและก็เหมาะกับองค์กรที่พร้อมที่จะวิ่งและลุยไปพร้อมๆกันกับเรา เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ฝากไว้กับตรงนี้เนาะถ้าใครสนใจเรื่องนี้นะครับ สามารถที่จะติดต่อทีมงานของพวกเราได้เนาะเพราะว่าแต่องค์กรเราจะต้องเริ่มเข้ามาดีไซน์มาออกแบบก่อนว่าคำว่าคนที่ใช่เนี่ยเราต้องไปทำสิ่งแรกก่อนคือออกแบบสิ่งที่เรียกว่า culture องค์กรหรือว่าวัฒนธรรมองค์กร ให้มันแมทช์ก่อนแล้วเราถึงจะได้รู้ว่าคนนี้ใช่หรือคนนี้ไม่ใช่ครับ แล้วเดี๋ยวเจอกันครับสวัสดีครับ